สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ
โอ้โอ้ไห้นเลี้ยงน้องหน่อยเออ
ไอเตียงเนี้ยเอาของเล่นออกบ้างเนาะ มีแต่ของเล่นมันเปลี่ยนโปโกะไม่ได้
อ่ะไลฟ์กลับมา
อ้าว เราต้องนอนก่อนแล้วลูก โอ้โอ้โอ้เขาเลี้ยงน้อง โอ้โอ้
ใหม่เมื่อกี้เสียงหาย ชอบมีแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเนาะ เหนื่อย
น้อง โอ้ซบน้อง อ่ะกอดก่อน
เหนื่อยใจ แอป แอปของเราทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ Facebook โอ้คุณปั๊บป้าฟุกส่งมาอีกร้อยดวงขอบคุณนะครับ
เลี้ยงน้องไหนโอโอทำไงอุ้มอุ้มกอดน้องทำไงคะ กอดน้องกอด
ทำไม Facebook เป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวหนีไปไลฟ์ในที่อื่นเลยเลี้ยงน้อง
น้อง อ่ะเลี้ยงคนนี้ด้วยเลี้ยงคนนี้ด้วยเลี้ยงคนนี้ด้วย
เออนี่เล่นอย่างนี้ค่อยเหมือนผู้หญิงหน่อยลูกนะ <laughs> ฮะ ใช่ไหมลูกเราจะไลฟ์
อ่ะงั้นน้องเอาคนนี้ เล่นเลี้ยงน้องใหญ่เลย
<laughs>
โอ้ยเลี้ยงน้อง
อ่ะเลี้ยงน้องหน่อยที่อื่นไหม รถทรัคเอาซุปเปอร์ฮีโร่มาเล่นเนี่ยหุ่นยนต์อะไรเงี้ยอย่าเอาแต่แบบ รถทรัคเอามาเล่น
อุ้ย อุ้ยใครมา
หืม
ไม่เสียงดัง ไม่เสียงดังไม่เสียงดัง ลูกชอบมากเลยคำว่าใครมา เงียบเงียบเงียบไม่ไม่เสียงดังไม่เสียงดัง
คุณวันนัสส่งมาห้าสิบดวง
ไม่เสียงดัง ยืด ยืดก็ ตบมือ
เช้านี้สดใสขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสาวๆมา
ตบมือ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 
เป็นอะไรอ่ะ
เขาอยากออก อัญญา เลี้ยงเบบีหน่อยโอโอหน่อยไม่เสียงดัง มันถึงเวลานอนลูก อุ้มน้องหน่อยค่ะ อุ้มน้องอ่ะอุ้มน้องคน
เขายังไม่ถ่ายกันหรอก
เกี้ยวมัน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 เกี้ยวก็ได้อัญญาอุ้มน้องหน่อยค่ะ
เร็ว เออขอบคุณค่ะ หมามีก็เข้ามาก่อนแป๊บนึงเอาให้หมามีหมามีเอาให้หมามี
อุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องเลี้ยงน้อง
เอาให้หมามีค่ะ เอาให้หมามีหน่อย
อัญญาจักรดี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  จักรดีให้มามีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะมาสอนสอนลูกต่อดีกว่าปะ
เราต้องไปเปลี่ยนชุดไง
โอ้คุณปั๊บป้าฟุก
ตอนต่อไปเราต้องไปทำงานแล้ว
ส่งดาวมาเยอะเลย หนึ่งร้อยดวงเมื่อกี้เอ้า
อุ้ย
เป็นไรลูกสาว
จริงอันนี้นะ เอาไปซักซะหน่อยนะ
หัวฟูเลย
จิ ยังไงโอโอดีโอโอนะโอโอ
เสียงมาแล้วทุกคน
อะจิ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 
มาดูนี้กันต่อทำไมไลฟ์แล้วเราชอบเสียงหาย
อ้าว โอ้ ออกไหมล่ะ
เมื่อกี้แบบมีพูดเยอะเลยอะตั้งแต่เอาแบบ มือถือไปอะ
เฮ้ย
เออป่ะออกพาเขาออกป่ะป่ะ
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบ
ไปไหน
เงียบเงียบชุบ เงียบก่อนเงียบ
มาละอ่ะพอรู้ให้
ฮึบ เงียบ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 
เงียบก่อนลูก
เงียบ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 อ่ะ
มาหาพ่อไหมคะ
ไว้เงียบออกมาก่อน
มานี่ไหม มาหาพ่อไหม หืม
อันนี้เงียบก่อนเงียบก่อนฮึบเงียบ เงียบ โอเค
อะไรหนูเล่นอะไรลูก
ไป
เอ๊ะ
อาจจะกินนมเหรอ
มาหาพ่อไหม
กินนมต่อกินนมต่อไหมมา
อะไร
มา กินนมต่อไหมคะ ดูดู ดูหรือตู้ โอ้ยเดี๋ยวมันหล่นใส่
เฮ้ย ไม่เอาลูก ต่อเองอ่ะลูก มามานี่มามานี่มามานี่มา เฮ้ย อ่ะเนี่ยเนี่ยเล่นอันนี้ไหมอ่ะเล่นนี่เล่นนี่ อีกต่ออีก ต่ออีกค่ะ ต่ออีกได้ไหมเออ เก่งค่ะ ไหนต่ออีกต่ออีกสิ ต่ออีกต่อเปิดได้เหรอหนูเปิดเป็นเหรอเปิดเป็นเหรอลูก ฮะหนึ่ง มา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 ขวบ รู้สิบเปิดเป็นแล้วเหรอ เอาอ๋อล้วงออกมาเนาะ โอ้เก่งนะ เราอะ อะไร ล้วงออก เจ้าเจ้าก้อน ไป เจ้าก้อน เห็นไหม เนี่ยเหรอชุดที่เธอต้องเปลี่ยนอ่ะสีแดงๆเนี่ย
ไม่อันนั้นคืออีกงานหนึ่ง
บอกว่ากำลังใจจากสาวน้อย ส่งมาให้เราด้วยห้าสิบดวงค่ะหลายงานเลยเมีย เมียงานเยอะ ครับ คุณน้อย บ้านที่ไม่มีลูกชายก็คือเงียบ เงียบ
กรณีหงายหลัง
อืม
ยิ่งสูงไม่ค่อยดี
งบ
ไปรับกลับมาได้ได้
ไม่ได้สิเด็กต้องเรียนหนังสือ
รับกลับมาได้ลูก
คุณน้องเล็กส่งมาห้าสิบดวงครับ เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ทำไมคะ ได้เดินไปสิลูก
หนูจะมาอันใหม่ทำไมนู่นไปเล่นนู่นนู่นนู่น ไปเล่นนู่นไป ไปเล่นไป
กลัวพี่อั๋นเหรอพี่อั๋นไม่กิน หนูเป็นอะไร
พอแล้วลูกหนูเพิ่งแกะมาอันนึง คุณสุพันธ์ส่งมาเก้าสิบเก้าดวง ไปไหนไปไหนอัญญา เล่นเนี่ย
พี่ถ่ายให้เห็นนี่นะ
<laughs>
กลัวเนาะ เออ
คุณอาวัสยาส่งมาสิบดวง
มา entertain ลูกฉันหน่อยสิมีใครอยู่เขาจะเล่นอยู่แล้วอันเก่าเพิ่งเก็บไปไปเล่นอันใหม่ ได้ได้งั้นมีแกะให้ไหมล่ะ ฮะ เอานอนฉันต้องทำงาน
อ่ะเดี๋ยวพ่อเอานอนก็ได้ ดู
นั่งลง sit down sit down ค่ะนั่งลงดี อยู่บ้าง
คุณฟ้าส่งมาเจ็ดสิบดวง
จริงๆมันต้องนอนแล้วแหละแต่ไม่มี เวลานั่งค่ะ
ไอ้บาซิดดาว
แต่ว่าเราทำได้นะ
เหรอ ซิดดาว please
ไอ้วาซิ
ดูความสามารถพ่อ
จะเอานอนยังไงสองคนนะทำได้ไหม เออไม่คนหนึ่งอะปล่อยเขานอนได้ คนนี้ปล่อยเขานอนเอง นิ้ว เออมามอง ไอ้คนนึง
ไปทั่วหมดแล้ว
หยิบมาเคลี้ยงเลยหยิบแล้วเคลี้ยงเลย
เดี๋ยวต้องไปเอาเด็กดอนแล้วครับเดี๋ยวเราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกัน
น่ารักเลย น่ารักเลยเราอะ
อ่ะโอเค
ไปว่าไหน
ไลฟ์อีกที บ๊ายบาย บ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อ
เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่ ถ้าเผื่อว่างๆเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวมา ก็มันมีไลฟ์ก่อนหน้านี้ด้วยขอบคุณคนที่ส่งดาวให้ไลฟ์ก่อนหน้านี้เราทำ Star Party ได้อีก วันนี้ อัญญาลงมาลูก โอเคบ๊ายบายครับเจอกัน
โยนเคลี้ยงของ